สวัสดีครับพี่น้องที่ครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ 22 นะครับข้อ 15 ถึง 22 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพลเมืองอย่างพระคริสต์นะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าขณะนั้นพวกฟาริสีก็ไปปรึกษากันและหาทางทำให้พระองค์ติดกับด้วยคำพูดจึงใช้บรรดาศิษย์ของตนกับพวกเฮโรดไปทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์สั่งสอนทางของพระเจ้าตามความจริงโดยไม่เอาใจใครเพราะท่านไม่เห็นแก่หน้าใคร เพราะฉะนั้นขอโปรดให้เราทราบว่าท่านคิดอย่างไรจะส่งสวยให้ซีซ่านั้นควรหรือไม่ พระเยซูทรงทราบเจตนาร้ายของพวกเขาจึงตรัสว่า คนหน้าซื่อใจคดพวกท่านมาทดลองเราทำไมจงเอาเงินที่เสียสวยนั้นมาให้เราดู เขาจึงเอาเดนาริอันเหรียญหนึ่งมาถวายพระองค์ พระองค์ตรัสถามเขาว่ารูปและคำจารึกนี้เป็นของใครพวกเขาทูลว่าของซีซ่าและพระองค์ตรัสว่าเพราะฉะนั้นของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่าของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้าเมื่อเขาได้ฟังแล้วพวกเขาก็ประหลาดใจจึงละพระองค์ไว้และกลับไป พระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะสังเกตในพระคัมภีร์นะครับว่า พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทรงแสดงถึงการเป็นพลเมืองที่ดีขณะเดียวกันนะครับคนเหล่านั้นมาหาพระเยซูคริสต์และมาชมเชยพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นอาจารย์ของพระเจ้านะครับและพระองค์ทรงตรัสอย่างถูกต้องพระเยซูไม่ค่อยสนใจคำชมพวกเขาเท่าไหร่ครับเพราะพระเยซูทรงทราบดีว่าคำพูดของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคำพูดที่จริงใจแต่เป็นคำพูดที่ หลอกล่อให้พระองค์ติดกับเราเองต้องเหมือนพระเยซูนะครับเราต้องระมัดระวังคำพูดของบางคนหลอกล่อให้เราติดกับหาเรื่องเราและทำให้เราย่ำแย่แต่กันเองเราต้องเหมือนพระเยซูในจุดนี้ตอนนี้ พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเมื่อพระองค์ทรงดำเนินชีวิตเป็นพลเมืองของพระเจ้าในโลกนี้พระองค์เป็นอย่างไรอันที่หนึ่งครับพระองค์ทันคนเสมอเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างกับเรานะครับเราอยู่ในโลกนี้โลกเต็มไปด้วยคนชั่วดังนั้นเองเราต้องเป็นคนทันคนครับทันคนคิดร้ายเพราะคนคิดร้ายนั้นมีอยู่เยอะในสังคม พระเยซูคริสต์เจ้าจึงเอาเหรียญเดนาเรียอันหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญของจักรพรรดิทิเบเรียสนะครับอักษรเขียนว่าจักรพรรดิทิเบเรียสโอรสของพระเจ้าซีซ่าออกัสตัสนะครับเขาจะเอาเหรียญเนี่ยมาพระเยซูคริสต์เจ้าเอามาเสร็จแล้วพระองค์ก็ ทรง ตรัสบอกว่า อันเนี้ยของใครรูปใคร รูปของใครก็ให้คนนั้นไปพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทราบความการคิดร้ายของเขาเพราะถ้าพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าอย่าเสียสวยให้ซีซ่า พระเยซูจะโดนพวกเฮโรดจัดการพระองค์ขณะเดียวกันถ้าพระองค์ทรงตรัสว่าต้องเสียสวยพวกชาวยิวก็จะบอกว่าพระเยซูไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริงเขาก็จะหาเรื่องกลั่นแกล้งพระองค์แต่ขอบคุณพระเจ้าครับพระองค์ทันคนประการที่สองครับพระองค์ทรงรู้พระคำและรู้กฎหมาย พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ใช่แค่รู้พระคำแต่พระองค์ทรงรู้กฎหมายพระองค์ทรงทราบว่ากฎหมายว่าอะไรแต่กันเองพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างกับเราครับพระองค์ทรงเสียภาษีให้โรมัน ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่พระองค์กำลังทรงตรัสว่าของของใครก็ต้องให้คนนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเงินเท่านั้นนะครับไม่ใช่เรื่องของภาษี เกียรติของใครก็ขอให้คนนั้นเรื่องของใครก็ให้กับคนนั้นไปนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกกับเราอันที่3ครับพระองค์ทรงอธิบายด้วยปัญญา สังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงทราบว่าเขาคิดร้ายต่อพระองค์แต่แทนที่พระองค์จะแค่ด่าบอกว่าคนหน้าซื่อใจคดมาทดลองเราทำไมแล้วหยุดแค่นั้นพระองค์กลับอธิบายตั้งแต่ข้อ19ถึง22ข้อ15ถึง18ครึ่งหนึ่ง19ถึง22เป็นคำอธิบายของพระเยซูคริสต์เจ้าว่า เราจำเป็นต้องทำนั้นเพราะอะไรเพราะของซีซ่าก็ต้องให้ซีซ่าไปเราเองบางครั้งครับบางครั้งเราต้องชี้แจงกับสังคม ในบางเรื่องที่เราจะต้องอธิบายเขาฟังเราต้องละเอียดนิดหนึ่งให้เหมือนพระเยซูคริสต์นะครับดังนั้นเองเมื่อพระเยซูอยู่ในโลกนี้เป็นพลเมือง ของโลกนี้ พระเยซูเป็นอย่างไรหนึ่งครับพระองค์ทันคนคิดร้ายสองพระองค์รู้พระคำและรู้กฎหมายสามพระองค์อธิบายด้วยปัญญาจากพระเจ้าขอพระเจ้าให้เรามีท่าทีถูกต้องแบบนั้นครับพระเจ้าพรครับ